สวัสดีค่ะน้องไม้จะมาทำยูทูบออกกำลังกาย อะไร
วันนี้พาเด็กๆออกมาเดินเล่นเด้อจ้า
นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ ห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับ สี่สามสี่สามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
พาน้องไม้ออกมาเดินเล่น พาน้องมีนน้องไม้ออกมาเดินเล่นออกกำลังกาย
น้องมีตา
ข้างนอก เนี่ยเดินทางนี้สิลูกเดินทางนี้เนี่ย ทางนี้ค่ะ ออกกำลังกายให้ป้าลุงดูเร็ว บรรยากาศ เป็นซิครึมครึม อ่ะกระโดดตบ10 ครั้ง
กระโดดแล้ว
กระโดดตบ10 ครั้งแล้ว
วน
อ่ะหนึ่งสองสามกระโดดตบ อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมุนเข่าหมุนเข่าหมุนเข่าอ่ะกระต่ายมาฝากแม่ไว้หมุนเข่ากับพี่มายด์ทางนี้ค่ะพี่มายด์ทางนี้ ทางนี้ลูก
ที่มีมัน
หมุนเข่าหมุนเข่า หมุนเข่า10 ครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้า
สี่ห้าหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สะบัดมือโบกสะบัดมาตรงนี้สิคะเนี่ยมันไม่เห็นมันไม่ได้เข้ากล้อง น้องไม้ไม่ไปวิ่งพาน้องวิ่งวนรถ
มีเลย
ลมมาแล้วลมมาแล้วหนูลมมากำลังเย็นน้องไม้ไม่พาน้องวิ่งอ้อมรถไม้
ไม่
<laughs>
ไม่เหรอ
ไม่พาน้องวิ่งอ้อมรถลูก พาน้องเล่นอยู่ตรงนี้ลูก
ฉันมาดู พี่คิตตี้เหรอ จากที่น้องไม่อยากพี่ได้นะ
อย่าอ้อมรถ อย่าวิ่งอ้อมรถจะล้ม
ทำไงนะ
ออกมากับแบบนี้แหละบอยู่ซุกเลยเด็กหน่อย
แล้วก็ใส่แล้วก็ กับเขาไปแบบไม่ลง
น้องมีนไม่เอาลูก อุ้ย ท้องฟ้า
จ้า น้องพี่ไปโรงเรียนก่อนนะถ้าพี่บอยอยู่ไว้บอกพี่ ควันด่าอาตาเป่าหนูด่าอาตาเป่า ไม่เล่นธรรมดา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแบบนั้นลูก วิ่งไปแล้ว